สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โครงการบ้านนับดาวนะคะทุกคน บ้านเดี่ยวสไตล์รีสอร์ทนะคะทุกคนบนเนื้อที่มากถึง300ตารางวาค่ะทุกคนทำการก่อสร้างใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาชมบ้านกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ ที่เราเอาไว้นั่งเล่นชิลๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องโถงกว้างขวางมากเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูห้อง master กันเลยนะคะ ห้องนอนนี้นะคะ จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ทุกคนมองออกไปจะเห็นวิวนาข้าวแบบนี้ค่ะ ทุกคนสดชื่นมากค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำในห้องนอนนะคะ ทุกคนเปิดเข้าไปนะคะ ก็จะเจอกระจกแบบนี้ค่ะ ห้องน้ำของเราก็จะประมาณนี้นะคะ มีแบ่งโซนเปียกโซนแห้งอย่างดีค่ะ แล้วก็ติดเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้นะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอนที่2นะคะ ทุกคนห้องนอนของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ ห้องนอน3ของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็จะเท่ากับห้องนอน2เลย เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำรวมกันต่อนะคะ ห้องน้ำรวมของเรานะคะ ก็จะเหมือนห้องน้ำในห้องนอน1เลยนะ ตอนนี้นะคะบ้านของเรายังไม่100%นะคะ ทุกคนแต่ว่าเราอยากมาอัปเดตบ้านให้ทุกคนดูก่อนนะคะ ว่าบ้านของเราเป็นประมาณนี้ ห้องนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เหลือติดตั้งฮูดดูดควันนะคะ แล้วก็เตาแก๊สนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาทุกคนมาชมรอบบ้านนะคะ ว่าบ้านของเราจะกว้างขนาดไหนนะคะ